Infinix GT 20 Pro มือถือสเปคแรง ดีไซน์เท่ เล่น ROV 120 เฟรมได้ในงบ 12,999 บาท สวัสดีครับผมเบลเองนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Infinix GT 20 Pro นะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยหลายๆ คนน่าจะรอคอยตั้งแต่รุ่นก่อนแล้วใช่ไหมครับ อยากให้เขาเอามาขายในไทยใช่ไหมเป็น Android รุ่นแรกนะครับที่สามารถรัน ROV ได้ที่ 120 เฟรมนะครับ แน่นอนว่ามือถือรุ่นนี้นะครับเน้นเล่นเกมเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าที่เขาแถมมาให้เนี่ยก็คือในเรื่องของกล้องนั่นเองนะครับที่เขาใส่มาให้ความละเอียดที่สูงนะแล้วก็มี OIS ใส่มาให้ด้วยนะครับพร้อมกับถ่ายวิดีโอ 4K 60 เฟรมได้ด้วยนะถือว่าเป็น Gaming Phone ที่ยังไม่ทิ้งกล้องนั่นเองนะครับสำหรับในเรื่องของแถมดีไซน์ต่างๆนะครับผมทำไว้ในคลิป Unbox แล้วนะ สามารถไปหาดูย้อนหลังได้นะครับ หรือว่าจะกดลิงก์ที่ด้านบนก็ได้ ก่อนที่เราจะมา test เรื่องของการเล่นเกมอย่างจริงจังนะครับผมก็มาดูสเปคคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนก็น่าจะไปหาสเปคดูกันเองได้อยู่แล้วเนาะเอาเป็นว่าเราให้คร่าวๆแล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยหน้าจอนะครับเขาจะให้มาเป็นแบบ AMOLED นะครับที่ 144 Hz นะครับก็เขาสามารถปรับได้หลาย Hz เลยนะครับ ปรับแบบล็อกไว้ได้เลยนะ ตั้งแต่ 60 90 120 ถึง 144 Hz เลยนะครับ ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยเป็นทัชสกรีนที่ sampling rate สูงมากๆนะครับ ถึง 1,500 Hz เลยนะครับ ชิปเซ็ตนะครับ ได้ตัว Dimensity 8200 มานะครับ เป็นชิปเซ็ตที่แรงพอๆกับตัว Snapdragon 888 เลยนะ ใส่แรมมาให้สูงสุดที่ 12 กิกนะครับ เปิดเพิ่มได้ที่ 12 กิกด้วยนะ แล้วก็มี storage ใส่มาให้ที่ 256 กิกด้วยนะครับ พร้อมกับแบตเตอรี่ที่ 5,000 มิลลิแอมแล้วก็ระบบชาร์จเร็วใส่มาให้ที่ 45 วัตต์ ตัวกล้องเนี่ยก็ให้มาที่ 108 ล้านพิกเซลนะครับ มี OIS กันสั่นมาให้ แล้วก็ถ่ายวิดีโอ 4K ที่ 60 fps ได้ด้วยนะครับ โดยรวมของประสิทธิภาพในรุ่นนี้นะครับ ที่เขาใส่มาให้ในงบ 12,999 บาทเนี่ย ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับผม คือตัวเกมที่เราจะมา test หลักๆ ในคลิปนี้นะครับ จะเป็นเกม ROV นะครับ เพราะว่าเขาเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของรุ่นนี้นะครับ คือสิ่งสำคัญที่เขาใส่มาให้ในรุ่นนี้นะก็คือนอกจากชิป Dimensity 8200 เนี่ยเขาจะมีชิปอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการเร่ง frame rate นะครับ ก็คือตัว Pixelworks X5 Turbo นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีความคล้ายคลึงกับตัว DLSS บวกกับ Frame Generation ของฝั่ง NVIDIA นะครับ หรือว่าจะเป็น FSR กับ Fluid Motion ของ AMD นะครับผมประมาณนี้นะทำให้ตัวนี้เนี่ยสามารถรัน ROV ได้ถึง 120 เฟรมนั่นเองนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เวลาเราเล่นเกมเนี่ยอรรถรสต่างๆเนี่ยมันก็มักจะมากับระบบเสียงใช่ปะตัวนี้เขาให้ลำโพงคู่มานะ ด้านบนก็มีนะครับ ด้านท้ายก็มีที่เป็นลำโพงนะครับผมก็คือเป็นลำโพงคู่แน่นอนนะครับ จะเป็นลำโพงคู่แน่นอนทำไมวะ <laughs> แล้วก็ระบบเสียงระบบสั่นเขาเนี่ยคือใส่มาให้อย่างจัดเต็มนะครับเขามี gyroscope แบบฮาร์ดแวร์ใส่มาให้ด้วยนะครับใครเล่นเกมพวก FPS อะไรต่างๆเนี่ยคือเขามี gyro แท้มาให้นะ วางใจได้เลยนะครับรุ่นนี้ ที่สำคัญนะครับเขามีระบบระบายความร้อนแบบใหม่ใส่มาให้ด้วยจะเรียกว่าแบบใหม่ไหมนะ ก็จะเป็นตัว Vapor Chamber นะครับ Liquid Cooling นะครับปกติแล้วเนี่ย Vapor Chamber กับ Liquid Cooling เนี่ยจะแยกกันนะครับเอา2เทคโนโลยีมารวมกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าเขาบอกว่ามันระบายความร้อนได้ดีนะครับเดี๋ยวลองมา test กันแล้วกันนะว่าเล่น ROV 120 เฟรมนะครับจะร้อนแค่ไหนนะคือตอนนี้เนี่ยความร้อนของเรานะครับประมาณ30องศาอยู่นะครับแบบไม่ได้ทำอะไรเลยนะห้องอุณหภูมิประมาณ 28-29 องศานะครับ หน้าจอก็เหมือนกันเดี๋ยว หน้าจอก็เนี่ยวิ่งอยู่ประมาณ30องศานะครับ เวลา test นะครับผมจะเปิดตัวจับ frame rate ด้วยนะ ทุกคนจะเห็นว่า frame rate บนหน้าจอเนี่ยดูดิ มันก็จะวิ่งอยู่ประมาณ0เฟรมนะตอนนี้แปลว่าอะไรแปลว่าเป็นหน้าจอที่ดีนะ พอเวลาเราแบบไม่ได้จับหน้าจออ่ะ มันก็จะแบบวิ่งอยู่แค่ นิดนึง มันก็จะวิ่งอยู่ที่0เลยเหรอจริงๆอ่ะมันจะต้องขึ้นมา1เนาะแต่อันนี้คือเป็นหน้าจอที่ดีนะครับเป็นหน้าจอที่ประหยัดไฟนะครับประหยัดแบตประหยัดไฟอะไรวะประหยัดแบตดีเนี่ยเวลาเราปัดหน้าจอไปมาใช่ป่ะ frame rate ก็จะวิ่งปกติเลยนะครับแล้วก็พื้นผิวนะครับเขาวัดได้อยู่ที่ประมาณ 34.6 องศานะครับผมเห็นป่ะพอเข้ามาในเกมนะครับก็จะวิ่งอยู่ประมาณเกือบ120 เฟรมเลยนะเพราะว่าเราเปิดแบบ120 เฟรมได้ไงเห็นป่ะอันนี้คือการตั้งค่าของเกม ROV ที่ผมตั้งไว้นะการแสดงผลเอาสูงสุดไปเลยดิ ปรับสูงสุดไปเลยนะครับ การควบคุม UI ต่างๆนะครับนี่ FPS ปกติแล้วทุกคนจะอยู่ที่สูงมากใช่ไหมมันจะมีสูงมากอีกหนึ่งระดับเลยนะเป็นไง ตอนนี้คือเปิด120 เฟรมนะทุกคนดูดิดูด้านบนเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ประมาณเนี้ยประมาณ90กว่า100เห็นไหม118แบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 84% นะครับมาสาวกเกม ROV เราออกรองเท้าก่อนเลยนะครับเกมนี้ผมไม่ใช่แฟนเกม ROV นะเพราะฉะนั้นเล่นกากๆแน่นอนนะทุกคนไม่ใช่โหมดจัดอันดับด้วย โหมดทั่วไปนะครับเอามาลองเล่นให้ดูเฉยๆนะครับว่าเกมนี้สามารถรัน120ได้จริงๆเห็นปะ118 119นะครับตอนนี้ มันมีรุ่นไหนปะที่ทำแบบนี้ได้ แต่เขาบอกเขาเคลมเลยนะว่าตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะครับที่รันได้120เฟรมนะครับ Audi Double Q ไปแล้ว สบายๆนะครับ ต้องมองตรงว่าเราก็คงเล่นกับไก่อะนะ เราจะ มาเล่นจัดอันดับบน ตอนที่เรากำลังเทสเกมอยู่มันก็ไม่ถูกไง เอาดิ โธ่ ของแค่นี้ไม่ขนามือพี่หรอกคือ โอ้ย ยังไงอะ ยังไงอะ คือเราเล่นมันเกินไปนะลืมดูเลยว่าเฟรมยังวิ่ง120อยู่ไหมทุกคนคงเห็นอยู่แล้วใช่ปะ ประมาณนี้เลยนะครับ เท่าที่ผมสัมผัสตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้รู้สึกร้อนเลยนะตรงขอบเครื่อง แต่ว่าที่เห็นอยู่ตอนนี้ข้างบนอ่ะมันประมาณ 41.7 ใช่ปะมันเหมือนเป็นการวัดอุณหภูมิที่อยู่ภายในนะครับก็พูดยากนิดหนึ่ง จบไปแล้วแบบง่ายๆเลย ก็ตามนั้นนะครับ คุณเล่น ROV 120 เฟรมได้แน่นอนนะแล้วก็ลื่นๆด้วยนะครับอุณหภูมิตัวเครื่องตอนนี้เนี่ยถือว่าไม่ได้ร้อนมากนะครับ เอาล่ะทุกคนนะตอนนี้เป็นการเริ่มอีกเกมหนึ่งนะตอนนี้เนี่ยเวลาประมาณ บ่ายโมง47 นาทีนะครับเราเริ่มเล่นกันประมาณบ่ายโมง บ่ายโมง15 นาทีเนาะเพราะฉะนั้นนี่ก็ผ่านมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวลองเล่นอีกเกมหนึ่งนะครับก็จากที่ test ดูนะครับผมผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยก็นี่นะดูความร้อนเอานะครับ จากตัวเลขตอนแรกนะครับ30กว่าองศาใช่ปะ34องศาตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นประมาณ40ต้นๆนะครับผม ในเรื่องของความร้อนนะ ส่วนอันนี้ดู39องศานะครับผมหน้าจอตรงนี้ เดี๋ยวตายให้ดูประมาณนี้ก่อน แล้วก็ frame rate นะครับผมถือว่าดีมากนะครับ frame rate นิ่งอยู่แบบร้อยกว่าร้อยกว่าตลอดนะครับคือเล่นได้ลื่นมากจริงๆนะ ระบบระบายความร้อนแบบใหม่ของเขาอะ Vapor Chamber Cooling System ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับด้วยความที่แบบ แผงระบายความร้อนเขาใหญ่ด้วยนะ เกมนี้คือเล่นแบบ ครึ่งชั่วโมงผ่านมาแล้วอะก็ยังลื่นๆอยู่เลยนะครับ ไม่ต้องสงสัยนะถ้าว่าไอ้ทีมตรงข้ามเขากากจังเราเล่นโหมดปกติธรรมดานะไม่ได้เล่นโหมดแบบจริงจังนะครับ นี่ดูดิ ดู frame rate ดิ frame rate เขาเอาเรื่องนะ ใครอยากได้มือถือ Android นะครับที่สามารถ เล่นได้ถึง 120 เฟรมนะ ตัวนี้ตอบโจทย์พวกคุณแน่นอนนะครับ แล้วคือแบบ มันเล่นได้ดีด้วยไง มันทั้งลื่นทั้งเครื่องก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับ อยากให้เครื่องเย็นกว่านี้ใช่ปะตอนที่คุณซื้อไปอ่ะที่เขาแถมพัดลมระบายความร้อนอ่ะ ติดแล้วดิ ความร้อนจะไม่ถึง 40 องศาแน่นอนนะครับ มันจะช่วยคุณได้เยอะมากนะครับ อันนี้คือค่ายับยับ ยับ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  รวมๆแล้วเนี่ยเกือบชั่วโมงอะนะ เล่นๆไปเนี่ย เรามีดูดเลือดนะมาจีมาจี เรามีดูดเลือดนะมาจี อย่างว่านะเครื่องมันเขา เอาไปแบบเล่นใน Pro League เลยนะทุกคน เครื่องนี้เขาเล่นใน Pro League เลยนะน้องๆ ถ้าน้องซื้อมาจะเล่น ROV แบบ 120 เฟรมนี้คือแบบ โอ้โห โคตรมันอ่ะ เขีย นี่โดยรวมแล้วคือ 1 ชั่วโมงผ่านไปนะครับ 1 ชั่วโมงผ่านไป แบตเตอรี่จาก 85% นะ เหลือประมาณ 76 1 ชั่วโมงผ่านไปเล่น ROV ลดไปแค่ 10% เองทุกคน แบตเตอรี่นะ ความร้อนนะครับ มาดูความร้อนหลังเล่น 1 ชั่วโมงผ่านไป 37 องศา ข้างหลังนะครับ ที่ด้านหน้าของตัวเครื่อง 39 องศานะครับ เพราะว่ากระจกมันสะสมความร้อนได้ด้วยไง ขอบตัวเครื่องด้วย ขอบเครื่อง 30 องศานะครับ ขอบเครื่อง ไม่ร้อนนะ ถ้าแปะพัดลมเข้าไปนี่คือ ประมาณหนึ่งเลย ผมแถมเกม Wuthering Wave Wuthering Wave นะครับ หลายๆคน น่าจะเป็นเกมที่หลายๆคนชอบในช่วงนี้นะครับ ปรับทุกอย่างเนี่ย แนะนำก็คืออย่าให้หลอดตรงเนี้ย มันสูงมากนะครับ ส่วนตัวผมปรับกราฟิก low สุดเลยนะ เปิด 60 frame rate นะครับ เปิด FSR ด้วยนะครับ แล้วก็เปิดลดรอยหยักไปนิดหนึ่งนะครับผมนะ แล้วก็ resolution เนี่ยปรับไป low เลยนะ นี่ประมาณนี้นะครับผม เกมนี้มีบั๊กนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับตัวเครื่องนะทุกคนเห็นปะ ตัวนี้ไม่เกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับ เกมมันเป็นบั๊กของมันเองนะครับ สักพักหนึ่งก็จะหาย ถ้าเกิดว่ามันเป็นทุกเกมอ่ะ มันอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่นี่เป็นแค่เกมนี้นะครับ ถามว่าวิ่ง 60 frame rate ได้ไหม วิ่งได้นะครับผม สบายๆเลยนะครับ ตรงนี้ที่มันเห็น 30 เนี่ย คือเป็นที่ตัวเกมนะครับ เวลาเราเปิด map ขึ้นมาจะ drop ลงมาเหลือแค่ 30 fps นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตรงไหนของการตั้งค่าก็แล้วแต่เนี่ย drop ลงมาเหลือประมาณ 30 fps นะครับ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเกมนี้ทำแบบนี้เหมือนกันนะ โอ้โห เกม น้องแบบว่าไม่เอาใจชิป CPU MediaTek เลยอะ จริง ต้องรออัปเดตนะครับ แต่ถามว่าวิ่งจนถึง 60 ตลอดเวลาไหมก็ไม่นะครับ คือบอกตรงว่า ใช้สเปคเครื่องสูงนะครับ Wuthering Waves สุดแบบ สุดมาก ประมาณนี้นะครับผม frame rate จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 40-60 fps นะครับ ในตอนบวกกันเนี่ยก็จะลดลงมาเป็นเรื่องปกตินะครับผมกับเกมที่ใช้สเปคเครื่องสูงกว่า Genshin Impact นะ อันนี้คือผมแถมให้เฉยๆนะ อุณหภูมินะครับ ดูเวลาเล่นเกมนี้นะครับ จริงๆอ่ะผมพูดได้เลยว่าการ test อุณหภูมิอ่ะ ไม่ต้องรอนานเลยนะ เล่นเกมแค่ 10 นาทีอ่ะก็ test ได้แล้วนะครับ มันก็คือแบบสุดได้ประมาณนั้นแล้วแหละอุณหภูมิอ่ะ อย่างเกม Wuthering Waves เนี่ยประมาณ 41 องศานะครับ ตัวหน้าจอ ถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะ เอาจริงๆผมรู้สึกว่าประทับใจในอะไรนะ Vapor Chamber ของเขานะครับ หน่วยระบายความร้อนของเขาอะทำมาดีจริง นะ ทำมาแบบใช้ได้เลยนะครับ แล้วถามว่าตอนเล่น ROV เนี่ยผมไม่รู้สึกถึงความที่มีเฟรมดึง frame drop อะไรเลยนะครับ คือเขาทำออกมาได้ดีเลยนะ แล้วก็ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตต่างๆที่หลุดไหม ไม่นะครับ เครื่องนี้รับ Wi-Fi ได้ดีมากนะครับ ขนาดใช้ mesh นะ ก็ยังใช้ Wi-Fi ได้อย่างลื่นไหลนะครับผมเล่นเกมไม่มีกระตุกเลยนะ test เกมเนี่ยผมอาจจะลองเอาไป test เกมอื่นๆให้เพิ่มเติมด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้ลอง test เกมไหนเนี่ยก็ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับเผื่อมีคลิปหน้านะถ้าผมทำทันนะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับ Infinix GT 20 Pro ในรุ่นนี้นะครับ เข้าไทยแล้วนะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆทุกคนนะครับซื้อในช่วงวันเปิดตัวของเขานะครับ ก็จะได้ gift set ไปด้วยนะครับ ผมก็จะมีของแถมเป็นแบบตัวพัดลมระบายความร้อนกับหูฟังแถมไปด้วยนะครับ ตามที่ขึ้นรูปเลย คนเนี่ยก็รอจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ แล้วก็ทุกคนรู้หรือเปล่า Infinix เนี่ยเขาทำ gaming notebook ด้วยนะ จริงๆทำโน้ตบุ๊กมาหลาย generation แล้วนะครับ แต่ว่า generation ล่าสุดเนี่ยที่เขาเปิดตัวมาพร้อมกันกับมือถือรุ่นนี้นะก็จะเป็น gaming notebook นะครับ ก็จะเปิดตัวมา 2 รุ่นด้วยกันนะครับ ในชื่อ Infinix GT Book นั่นเองนะครับ ยังไงรอติดตามกันได้นะครับว่ามันจะเป็นยังไง คือเขาทำออกมาสำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ สามารถหาซื้อผ่าน TikTok Shop ได้นะครับ มีแอปส้ม แอปฟ้าก็ขายเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับ ออฟไลน์มีขายด้วยนะตัวนี้สำหรับรีวิววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่รีวิวหน้านะ บ๊ายบาย